นี่พวกเขาสีหน้าคนละแบบกับที่นั่งรออาบน้ำนั่งเมื่อกี้เลย
อุ้ย
เมื่อกี้หน้าตาเหมือนจะตุย
หินที่ชื่อเจมขึ้นมาแล้วนะเนี่ย
อะไรวะ
หินก้อนนี้ชื่อเจมก้อนนี้ชื่อไบอัน
เขาเลี้ยงไว้ค่ะ
ดู มีเมื่อกี้มีแต่รถหรูๆนะสวนทางเราเข้ามา หวานเมื่อกี้มีแต่รถหรูๆสวนทางเราเข้ามาดูที่เขาจะทำหน้าไงเมื่อเจอกลุ่มพวกเรา <laughs> กลุ่มเด็กขี้ดื้ออย่างพวกเรา มีแต่รถหรูๆนะครับที่สวนพวกเราออกไปนะครับแล้วก็รถที่จอดอยู่นี่แบบเหมือนพวกเขาต้องการความเป็น private ความเป็นส่วนตัวทั้งนั้นเลย เราก็เลยเกรงๆว่าเด็กเราจะไปทำลุ่มล่ามหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นราคากันนะครับว่า ราคาจะหนักหรือเปล่านะครับที่นี่ วันนี้พี่เม้งรับเป็นเจ้าภาพให้นะครับ
320
ก็กินแล้ว320
เอาเถอะวันนี้ก็ได้เยอะอยู่วันนี้ได้250อยู่ ออกเพิ่มอีก100
เบิกค่ะเบิก
ราคาเป็นไงบ้าง
โอ้โหแรงเหมือนกันนะ
เอาเรื่องไง
เอาเรื่องเลย สตรอเบอรี่
ราคาเป็นไงบ้างลูกราคา
ค่อนข้าง
เอาเรื่องไง
รุนแรงค่ะค่อนข้างรุนแรง
แรงเหรอ โอ้ ดูด้วยนะเกรงใจเจ้าภาพเขาด้วยนะ ราคาก็บวกจากปกติก็มาประมาณสัก10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยปกติเรากินอเมซอนที่60นะ
อันนี้อาจจะ
อันนี้ 120โอ้
ไม่ใช่นะ signature
สมราคา
ครูกินอะไรคะ
สั่งไว้พี่หวันสั่งให้ สวัสดีครับคุณเจ้ามือเห็นราคาแล้วเป็นไงบ้าง
แค่จะอา
อ๋อวันนั้นไป
รีหนักกว่าเยอะ
วันอ๋อลืมไป วันนั้นไปอารีหนักกว่านี้
ตั้งในกระเป๋าอย่างนี้เลย
คนนี้ยังไม่ได้ไปคนนี้ไม่ได้ไปอารี
สั่งน้ำเปล่า
คนนี้ไม่ได้ไปอารีอารีนี่
หนูสั่ง
อารีหนักมาก
ธรรมดานี่ที่ธรรมดาเลย
คนไม่เคยเจอสนามหญ้าที่โรงเรียนไม่มีนะ
มี
ที่โรงเรียนเราไม่มีสนามหญ้า
ลูกครูคนแรกเลย
ฮะ
ลูกครูคนแรก
กิ้งคุลุกคุลุกอ่ะ
มีแบบเป็นเนินด้วย
ไม่โอเคไปเล็มกินใช่ไหมลูก ก่อนเข้าห้องเรียนก็ไปเล็มกินใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่มีใครเล่นด้วย <laughs> ไปติดอยู่ในกรงคนเดียวไม่มีใครช่วยด้วย <laughs> เอากลับมาเล่นใหม่ <laughs> เอา เอาจริงเหมือนทัวร์ลงเลยนะ แค่รถเราคันเดียวนี่ก็ขายได้20 แก้ว แล้วก็พี่พี่ที่มาด้วยกันอีกเนี่ยโอ้โห
ทัวร์จีนทัวร์จีน
คุ้มเลยวันนี้ฟุกเลย ฟุกเลยร้านลับนะครับ นะจริงๆเราก็เกรงว่าพี่ๆที่เขานั่งรถหรูมา เขาจะต้องการความเป็น private หรือเปล่าแต่ว่าเป็นประโยชน์กับทางร้านนะครับเพราะว่า เขามารถหรู1คันเขาก็ขายได้1 ถึง 2แก้วแต่ว่าของเรามา รถแตรวงเรา1คันขายได้20แก้วเลยนะครับ ซึ่งราคาแต่ละแก้วนี่แบบแรงมากนะทุกคน เสี่ยวันนี้มาเทรดหุ้นถึงคาเฟ่ลับเลยครับผมผลประกอบการเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ได้อยู่ครับ
ได้นะ
ได้เล่นครับ
ได้เล่นครับผมโอ้ หุ้นแล้วคุณมาทำอะไร
ผมมา เกาะเบาะ ผมมาดูเขาเทรดหุ้นเนาะ
<laughs> คิดไม่ทัน <laughs> อันนี้ลูกน้องเสี่ยครับเนี่ย
ลูกน้องครับลูกน้อง
อ๋อมันเมื่อเช้ามันไปโกงส่งติงพวกผมเนี่ยมันไปเคาะกระจกรถพวกผมนะครับ
เอาทำงี้ได้ไงเนี่ย
เตือนมันด้วยนะ
ทำงี้ได้ไงเนี่ย
มันไปขอตังค์ผม20 บาทเนี่ย บอกเตือนมันด้วยนะครับไม่ควรนะครับ
ได้ครับ
ครับผมทำไมครับ
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
ครับผม
เฮ้ยอ้าวอดทำอดเล่น challenge เลย
มาเล่นได้เล่นได้เดี๋ยวจะเอา
เจอ
challenge ไอ้กองแก้ที่เอาหวาน
อ๋อ
ค่ะเป็นสแกนด้านนี้ได้เลยค่ะ
นี่ครับวันนี้เสี่ยเม้งจ่าย
ใช่วันนี้เหรอครับผมได้ข่าวว่ามาทีไรก็จ่ายทุกที
เสี่ยเม้งจ่ายตลอด รู้จักประถมอินดี้ด้วยเหรอครับ
เปล่าครับเห็นเสื้อมา
อ๋อครับโอ้ขอบคุณมากๆครับผม เอาอีกแกไปเอามาจากไหน หักตังค์
มาซื้อเอง
เหรอซื้อเองเหรอ
มาซื้อเอง
ตัวนู้นมีไฟด้วยนะ
โอ้โห หมดแล้วค่าตัววันนี้หมดแล้ว
หมดแล้ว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 
อุตส่าห์เล่นด้วยความยากลำบากมาเสียตังค์ให้โทรศัพท์มาเสียตังค์ให้ตุ๊กตา
หมดแล้ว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 
ไอ้นี่อีกคนนึง
ตังหมดแล้วตังหมดแล้ว
โอ้โห
ตังตามหมุนได้
ตังหนูตังหนู
ก็นั่นแหละโอ้โหน่าเกลียด
ใช้ได้
ดูนู่นมันมีไฟด้วยหนึ่งบาท
เท่าไหร่เท่าไหร่ เอาว่าวันนี้ค่าตัว170หนูซื้อมาเท่าไหร่
160
160อ่ะเหลือ10 บาท
เหลือ10 บาทนะจ๊ะ
หนูซื้อมาเท่าไหร่
150
150อ้าว เหลือ 20 บาท
เหลือ10 บาท 20 บาท
ได้ซื้อป่ะได้ซื้อป่ะ
ไม่
เหลือ170เท่าเดิม ยังจะเสียงขนาดนี้จะกล้าไปชาร์จอีกเหรอ
เฮ้ยไปดิไปเลย ไปเลย
ไม่หรอกจะรีบไปรีบมานะคะ
มีที่ชาร์จก็ไม่ชาร์จ หรือเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ก็เลยนึกไม่ได้
ใช่ค่ะ
สมองมัน error คิดไม่ทัน
ถูก อ้าวใครกักขังไว้ อะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเรียกเองก็ได้ครับ
วางตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยว
ลองเขียนชื่อไว้
ลาเซล
ลาเซล
เฮ้ยอันหนูเอาไปให้น้องหนูเอง
อ๋อเขามีชื่อ
ออมทรัพย์ออมทรัพย์
ออมทรัพย์นี่ครับผม
อุ้ยไม่ไปแล้ว
คนโค
จะไปก็ไป
มันไม่ไปละ
ไม่ไปแล้ว
มันไม่ไปละ
ขอบคุณค่ะ ใจจะไปไหมล่ะ
ใครจะไปไหมเรามันไม่ไปละ
อุ้ยน่ากินมาก
แต่เราจะเห็นแก่ตัวแบบนี้เหรอ
พี่หวานนะ
อุ้ยทำไมมีใบตองครับอันนั้นมีใบตองห่อ
อันไหนของพี่หวาน
ข้างในเป็นแหนมครับ
เป็นแหนม
เค้กแหนม
ครับเค้ก
พี่หวานอยากกินกัน
โอ้โห แต่ละอย่างเนาะ ไป
ดูครับว่าจะสงบสุขไหมครับ
มันทำไงนะ
นั่นแหละ
อ่ะกด
อะไรจะถ่ายรูป
พี่หวานเอาเก้าอี้มา
ทำไมไปทาปากแสดงกันนะอารมณ์ไหนเนี่ย
จะมากินกับเค้ก
ก็มันซีดอ่ะ
ดู
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรอ่ะ
ลาเซลลาเซล
อ๋อ ลาเซล
กดถ่ายนะลูกอย่าไปโง่เปิดกล้องเฉยๆนะไม่เอานะ ปอบลงครับปอบลง
อันนี้ยังค่ะหรือยัง
ปอบลงครับปอบลง
ได้
อันนี้กาแฟ เป็นไง
ไม่สวยอ่ะ
มันเข้มไง
เนี้ย
กินก็กินช้าๆแบบ slow motion ดิมาคาเฟ่หรู ยัดเข้าตุ้มตามตุ้มตามแบบตลาดทะเลทองไม่ได้หรอกลูก
ใครคะ
เนี่ย ค่อยๆ เออ slow motion เอา slow motion
ใส่มากเลย
slow เกิน พรุ่งนี้เช้าเลยกว่าจะได้กลืน
อร่อยไหม
slow motion ฝอยฝอยกูอยากได้ภาพแบบนี้กูอยากได้ภาพแบบว่า ตักเค้กแล้วเข้าไปในปากแล้วแบบกล้องตามเข้าไปในปากอะลูกฝอยฝอยทำให้กูหน่อยอ่ะ
อะไรนะ
แบบกล้องตามเข้าไปในปากเลยอะตักเค้กแล้วก็กล้องตามเข้าไปในปาก
น่าเกลียดอยู่แล้ว
อ่ะมา นี่มาอยู่ข้างพี่ก้อยนี่ตรงข้ามคุณนี่ อ่ะตัก นี่ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายช็อตตักกล้องตามเข้าไปในปากนะครับ
อันนี้
อ้าปากกว้างๆแล้วกล้องจะตามเข้าไปในปาก
เขาถึงต้องก้อย
เดี๋ยวเขาว่าหนูฟันเหลืองอีก
เอ้ยเหลืองก็เราเป็นแบบนั้นไปแล้วไงเขาตัดสินเราไปแล้ว เราก็อย่าไปเถียงเขาดิ slow motion นะลูก slow นะ อ้าปากกว้างๆรับ
โอ้โห
อะไรชิ้นเรื่องค่ะ
เมื่อกี้ไอแยมเห็นไอแยมแกะอยู่แต่แกะไม่รอดไงแยมหายไปแล้วแยมเมื่อกี้แยมแกะนะ
อะไรแมคคาเดเมียแมคคาเดเมีย
เนี่ยกินยากเอาคืนเอาไปเค็ม กินยาก
ข้างบน
ทั่ว มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์เป็นไงบ้างลูก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะ
ยังไม่ใส่เลยค่ะ50
ดาก็นั่งอยู่นานแล้วนะลูก
ไอเราเริ่มตกเก้าอี้
ดูดิทีแรกพี่ก้อยนั่งนี่นะตอนพี่ก้อยพี่เกอร์ไปนู่นแล้วตอนนี้
ใช่ไหม อันนี้ กินอันไหน
เอ๊ะใครนั่งนานก็ต้องออกได้แล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะหนูตักให้เขา
เหรอโอ้ป้อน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 
อันนี้อร่อยไหม
อุ้ยเขากินแบบ slow ไม่รู้เหรอไม่มีมารยาทเลยกินแบบ slow เอาไหมนี่ slow แบบนี้ นี่แบบนี้เอาไหม โอ้ยยัง slow ไม่พอไปฝึกมาใหม่นะลูกฝึก slow
อันไหนอ่ะ
เก็บด้วยไอ้ที่ทำหกเก็บด้วย หนูว่าไง เจเจน้ำผึ้ง อันนี้
เอา
เอาซับโกโก้
อ่านเป็นสระไอ
อะไรนะอะไรนะ
เมสซี่ครับ
เมสซี่โอ้บักคุ้ย ชื่อปกติ
อันนี้ของใครนายอ่ะนาย
น้องนาย
น้องนายน้องนายลูกอ๋อน้องนายลูกดาวไป น้องนายนี่ครับ นาย น้องดาน้องดาน้องดา
น้องดา
น้องดาอยู่ไหนน้องดา
เรามันกินเค้กอยู่
ไม่เอาใช่ไหมน้ำ
เออ หนูก็นั่งนานแล้วนะลูก
อันนี้ น้องเก้าน้องเก้า
เออนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นดาอยู่นู่น
โกโก้
ดาอยู่นู่นอยู่นู่น
เก้าโกโก้
ถ้ามันคนมันจะสูงขนาดไหนอ่ะคนเรามันจะเบลอร์ขนาดไหนสมอง
กินคลิปไป
เมซี่เมซี่
ชื่อหลังๆเนี่ยชื่อหลังๆเนี่ย
ไหน
นู่นดิพี่เม้งนู่น
ตามตาแล้ว
อันนี้เพิ่งเริ่มต้น ว่าเดี๋ยวดูท้ายๆแก้วท้ายๆมันจะมีชื่อแปลก
เหรอ
กูรอฟังกูรอฟัง
มันจะมีชื่อแปลกๆอีกเหรอ
มี
เหรอ
ยังไม่มายังไม่มา
โอ้โต๊ะเลยเหรอโอ้โห
อร่อยมาก
เหรอ
อันนั้นอร่อยแตก
อร่อยไหมลูก
อ๋อ คนนู้นค่ะ
อ๋อ ถามผิดถามผิด เด็กเสิร์ฟ เซตที่1 0 0อ๋อคนละเสิร์ฟแล้ว
เอสเปรสโซ่ของคุณชาวี handsome and cool ค่ะ
ใครเป็นคนคิดชื่อ อาเด็กดักมึงเอ้ย
คิดกันอยู่สอง
โอ้โหอลังการเลย
เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่เขียนยาก
handsome and
นี่เป็นภาษาไทย
กี่บาทกี่บาท
เท่าไหร่กาแฟ ราคา handsome and cool
Handsome and cool เออ thank you สมราคามากทุกคน แก้วเท่าไหร่ไม่รู้แต่อร่อย ละมุนลิ้นมาก กินแป๊บเดียวหมด โอ้เป็นไงคุณสั่งอะไรนะ
สั่งยูสุโซดา
สั่งอะไรไม่สนละสนที่ว่าใครตั้งชื่อ อันนี้ให้ผม ผม นิสัยมาก
เอ้าดูชื่อหนูยังเป็นชื่อเจสซี่เลย
น้องเจสซี่ น้องเจสซี่ โอ้โห คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อกฎชกรค่ะ
กฤษกรนะ
แอนโทเนีย
เดิมๆเนี่ยเอนโทเนีย น้องเอนโทเนีย น้องเอนโทเนียชาเขียว
เมสซี่ เมสซี่
ใช่เป็นมัทฉะ
เมสซี่ เมสซี่
น้องเมสซี่ โอเค
สุ่มเอาแล้วคันนี้
ตอนนี้กินกันเรียบร้อยเดี๋ยวจะมี challenge เดี๋ยวติดตามได้ในกล้องหลักนะครับเดี๋ยวไปดูใน YouTube เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม
ใครชื่ออะไรวะ
ลาแล้วลาแล้วกว่าจะได้มาแถวนี้อีกน่าจะนาน
ชื่อเจส
หลังโดนอะไรอ่ะหลังโดนอะไรอ่ะ
เจสซี่
ไปขึ้นรถขึ้นรถลาพี่ๆเขาด้วยลูกลาพี่ๆเขาด้วย โอเคเดี๋ยวจะเดินทางกลับนะครับผม รู้สึกมีไขมันติดบ้างไหมครับพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคดีลูกโชคดี